ข่าวใหญ่เมื่อตำรวจโดนโกงรหัส Free Fire งานนี้จบไม่สวยล้วงคองูเห่าเมื่อแก๊งโกงรหัส Free Fire ดันมาแฮกรหัสตำรวจงานนี้โจรเลยต้องหนาวเจ้าหน้าที่ตำรวจลุยดำเนินคดีถึงที่สุดเอาให้สุดแล้วหยุดที่คุกงานนี้กับรหัสของเจ้าหน้าที่ตำรวจหัวหน้าแคลนดังในเกม Free Fire โดนแฮกเรื่องราวจะเป็นยังไงการตามล่าและนำรหัสกลับขึ้นมาในครั้งนี้จะสำเร็จหรือไม่ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวถึงเขาสิลอและก็เสียงแหบจักหน่อยชื่อของเขาคือโคแกสยอดนักสืบ <laughs> ฉันน่ะฉันน่ะฉันจะเป็นให้ได้เลยผู้ช่วยนอนหนึ่งน่ะทุกคนครับก่อนจะไปดูคลิปอย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่อง แก๊ซ X2 ของเราด้วยนะครับ
โอ้ยมันเหมื่อยมันทออย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้แน่เด้อสู่เด้ออย่ามาค้าตะเบิงยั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 งอีกยังบ่กดอีกโอ้ยกดทำไมกดครับสวัสดีครับพี่เต้ครับ
ครับครับสวัสดีครับอ่าพี่มีรบกวนน้องหน่อยอ่ะ
เดี๋ยวนี้เกม
ไม่ใช่ไม่ใช่
Free Fire เนี่ย mass ขนาดตำรวจตอนเล่นแล้วนะ <laughs> ฮะฮะ
คือไม่คือไอ้ตัวเนี้ยเมื่อก่อนเมื่อก่อนเนี่ยเป็นของลูกพี่แต่ทีเนี้ยซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ให้มันแล้วทีเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยมันก็เลยให้พี่เล่นพี่ก็เลยเล่นอืมเล่น
ครับ อือหือ อ๋อ
ตั้งแต่ซีซั่นสองสองซีซั่นสองใช่ใช่ครับ
เหรอครับ ก็คือพี่ก็เล่นเองด้วยเหรอลูกก็เล่นด้วย
แล้ว ใช่ใช่ใช่พี่เล่นเองด้วยว่างๆพี่ก็เล่น
อ๋อทีนี้
นั่นแหละ
ก็คือโดนเมื่อไหร่ครับพี่เต้
สิบสี่ครับสิบสี่
ก็คือประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วพี่ login login Facebook ปกติแล้วเนี่ยก่อนที่จะถูกแฮ็กอะครับพี่
ใช่
login Facebook ด้วยอีเมลไหมครับหรือว่าเบอร์โทรศัพท์มือถือ
ครับ เป็นอีเมล
อ๋อดีเลยครับทีนี้ตัวอีเมลตัวนั้นเนี่ยถูกแฮ็กไปด้วยไหมหมายความว่าอ่า
ใช่ ใช่ใช่ถูกแฮ็กไปเลย
เดี๋ยวนะครับก็คือทำความเข้าใจกันนิดหนึ่งว่าตัวอีเมลเนี่ยก็คือเป็นของ Gmail เนาะส่วนอีเมลที่ไปเชื่อมกับตัว
ใช่ใช่
Facebook เนี่ยก็คือถือว่าเป็นของ Facebook พี่โดนแฮ็กของ Facebook หรือว่าโดนแฮ็กของ Gmail ไปด้วย
อีเมลนี่น่าจะไม่นะแต่ถ้า Facebook เนี่ยน่าจะโดนใช่ครับ
อ่าฮะดีเลยครับ อ่าครับดีเลยอย่างนั้นอ่าผมต้องมี ไอ ดี Password ของตัว Gmail อะครับเพื่อที่จะได้ลองกู้ลองดึงเพราะว่ามันมีระบบในการกู้ดึง Facebook คืนได้จากคนร้ายได้ครับแต่ทีเนี้ยประเด็นคือหนึ่งอาทิตย์เนี่ยผมไม่มั่นใจเลยว่ามันจะยังสามารถดึงได้อยู่หรือเปล่าทีนี้กระบวนการขั้นตอนในการดึงอะครับอ่าพี่เต้ต้องอยู่กับผมตลอดเพราะมันจะมีการใส่ข้อมูลกรอกข้อมูลอะไรบางอย่างที่เป็นข้อมูลส่วนตัวของพี่เต้เองทีเนี้ย
อ๋อ อ่า
Facebook นั้นเนี่ยเป็น
อ่าฮะ
Facebook ของพี่เต้เองเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่
อืมโอเคครับทีเนี้ยหลังจากนั้นเนี่ยผมยังสามารถที่จะคือถ้าผมเข้า Facebook ตัวที่พี่เต้ถูกแฮ็กได้นะผมจะสามารถเช็ค ไอ พี address ได้ว่าคนร้ายเนี่ยอยู่ที่ไหนสมัครอินเทอร์เน็ต
อืม
แล้วก็เข้าใช้เครือข่ายอินเทอร์เน็ตเนี่ยในการเข้าใช้ ไอ พี address เนี่ยครับที่เครือข่ายของอะไรหลังจากเรารู้เครือข่ายแล้วเนี่ยเราสามารถตรวจต่อได้ว่าตัวเครือข่ายตัวเนี้ยสมัครด้วยชื่อและนามสกุลอินเทอร์เน็ตของชื่ออะไรเป็นใครเป็นคนสมัครเราอาจจะตามไปต่อได้ว่าใครเป็นคนร้ายครับ
ครับ อืม ใช่ไหมเพราะว่า
ใช่พี่เต้พี่เต้เป็นตำรวจน่าจะพอเข้าใจ
เข้าใจเข้าใจคือของพี่เนี่ยคือมันยากนิดนึงเพราะพี่ทำงานด้วยอะไรด้วยแล้วทีเนี้ยมันพี่ไม่รู้ว่าว่าตัวตนมันคือใครอะไรยังไงมัน
ครับ คือไม่รู้เลยอยู่ดีๆก็ถูกแฮ็กเลยใช่ไหมฮะ
แล้วทีเนี้ย คือมันมีมันมีข้อความทางแชทมาทางไอเนี่ย Messenger เข้ามาใช่
ครับ ครับ
เข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยเหมือนกับว่า ให้อะไรเดี๋ยว
ให้กรอกข้อมูล
คล้ายๆกับลิงก์อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ให้ลิงก์มาเลยใช่ให้ลิงก์มาเลย
อ่าฮะ ให้ลิงก์เป็นเอส เอ็ม เอส มาใช่ไหมครับในเบอร์มือถือ
ไม่ใช่ครับอยู่ในแชทเลยครับแชทแชท Messenger ใช่
ในแชท Facebook เหรอครับ
Messenger อ่ะ
ครับเป็นลิงก์อะไรบางอย่างเข้ามาเสร็จปุ๊บยังไงต่อครับ
แล้วทีเนี้ยพอพี่กดเข้าไปปุ๊บเสร็จเนี่ยตอนนั้นอ่ะพี่เล่นไอ้ไอ้นี่อยู่ตัวรองอยู่รหัสอีกรหัสหนึ่งคือรหัสรอง
ฮะ อ่าฮะ ครับ
แล้วทีเนี้ยพี่กะว่าอ่ะถ้าเป็นลิงก์อ่านั่นจริงๆอ่ะก็คือว่าน่าจะโดน Facebook ก็คือน่าจะโดนตัวรองนี้ก็คือไม่มีปัญหาอะไรต้องป่ะ
ครับครับ
ทีเนี้ยพอพี่กดเข้าไปปั๊บไอ้ตัวหลักพี่เข้าไป on เฉยแล้วทีนี้พี่ไปเห็นพอดีไงเพราะว่าไอ้ตัวหลักตัวรองเนี่ยมันอยู่ clan เดียวกันนึกออกไหมเพราะว่าไอ้ตัวหลักพี่เนี่ยเป็นหัว clan อยู่
ครับรู้จัก นึกออกครับ ครับครับ
ใช่พี่ไปเห็น on ทีนี้พี่ก็เข้าใจว่าเป็นลูกพี่เข้าพี่ก็โทรไปถามบอกเออได้เข้า
ครับ
Facebook เล่นเกมเปล่าเขาบอกไม่แล้วทีนี้พี่ก็เลยอ่ะสงสัยโดน
ครับ
hack แล้วพี่ก็เลยออกมาก็ดำเนินการไปแจ้งความก่อนแจ้งความเพื่อเป็นหลักฐานไว้ก่อนกลัวที่จะไป
อ่าฮะเผื่อว่าเขาจะเอา Facebook อ่ะเราไปทำอย่างอื่นที่มันไปไปยืมเงินคนไปโกงต่อเราก็จะเสียหายใช่ไหมครับอาจจะสร้างความเสียหายได้มากขึ้นกว่านี้แต่ปรากฏว่าหลังจากที่กดแล้วเนี่ยเราเข้า
ใช่ ใช่ครับใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
ไอ ดี ลองอยู่ก็เห็นว่า ไอ ดี ไอ ดี หลักเนี่ยออนไลน์
ใช่ครับใช่
ไม่นานต่อมารหัสก็ถูกเปลี่ยนเอ่อคืออย่างนี้ครับเล่าให้ฟังพี่เต้ระบบในการในการแฮ็กด้วยลิงก์นะครับมันจะแฮ็กทุกอย่างคือรู้ข้อมูลทุกอย่างในเครื่องเราหมดเลย
ประมาณนั้น ครับ ครับ
ครับผมนั่นแปลว่าถ้าเกิดมันรู้ทุกอย่างในเครื่องเราหมดเลยถ้ามันจะแฮ็กมันก็ควรจะต้องแฮ็กทั้งหมดที่พี่มีอยู่ไม่ใช่แฮ็กอันใดอันหนึ่งนึกออกไหมฮะ
อ๋อ ใช่ไหม อ๋ออ๋ออ๋อนึกออกนึกออก
ผมก็เลยสันนิษฐานต่อว่ามีความเป็นไปได้ไหมที่มันอาจจะไม่ได้แฮ็กโทรศัพท์เครื่องนี้พี่แต่พี่ถูกแฮ็ก ไอ ดี หลัก ไอ ดี เดียวด้วยวิธีการอื่นเช่นพี่อาจจะเคยไปให้ใครยืมหรือพี่อาจจะเคยไปซื้อ ไอ ดี นี้ต่อมาจากใครหรือพี่อาจจะไปหลงไม่รู้ฮะล็อกอินไว้ที่ไหนกับใครอะไรยังไงหรือเปล่าเพราะถ้าเกิดว่าเครื่องนี้ถูกแฮ็กด้วยการกดลิงก์เนี่ยครับพี่ต้องโดนแฮ็กทั้งหมด
ครับ
ไม่ใช่แค่ ไอ ดี หลัก ไอ ดี เดียวครับ
เครื่องนี้อะตัวตัวหลักเนี่ยพี่เป็นคนปั้นเองกับมือแล้วตัวนี้พี่ไม่เคยให้ใครขนาดเติมเมลพัทพี่ไม่เติมเลย
อืมเหรอครับ
ใช่ครับมั่นใจเลยร้อยเปอร์เซ็นต์
ล็อกอินที่ไหนนอกจากโทรศัพท์เครื่องนี้บ้างครับ
อือหือ ไม่เคยไม่เคยล็อกอินเครื่องอื่นเลย
พี่ไม่เคยล็อกอินในคอมพิวเตอร์ไม่เคยล็อกอินรหัสนี้ในเครื่องโทรศัพท์เครื่องอื่นมาก่อนเลยเหรอครับ
โอ้เหรอ ล็อกอินในคอมพิวเตอร์เหรอ
เคยไหมฮะ
เหมือนเหมือนกับว่าพี่เคยไปเล่นในคอมถูกต้องปะ
เคยไหมใช่ใช่ครับ
เคยเคยคอมคอมที่บ้าน
คอมที่บ้านมี
มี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 
แล้วคอมเครื่องนั้นเนี่ยครับล็อกอินกี่ ไอ ดี ครับ
ไอดีเดียวเลยครับ
ก็คือ ไอ ดี หลักที่หายไปเลย
ใช่ครับ
อย่างนั้นเข้าเขาแล้วครับพี่คือตอนนี้เนี่ยผมผมอยากจะส่วนตัวนะเชื่อว่าตัดประเด็นเรื่องพี่กดลิงก์ในโทรศัพท์มือถือไปได้เลยเครื่องคอมเครื่องนั้นนะพี่ทีนี้ผมสันนิษฐานต่อพี่อาจจะต้องมาลองวิเคราะห์ด้วยกันนะครับหนึ่งคือถูกแฮ็กจากการที่มีคนแฮ็กคอมพิวเตอร์ของพี่สองถูกแฮ็กจากการที่มีคนอื่นมาเล่นคอมพี่แล้วแฮ็ก
ครับ อ่าเคยพี่เคยเอาคอมไปร้านคอมทำอะไรสักอย่างนี่แหละรู้สึกว่าทำให้มันแรงใช่ใช่ตอนนี้พี่จำไม่ได้
ครับสาม คือกำลังกำลังจะสันนิษฐานว่าคือปกติแล้วเนี่ยเวลาเอาไปเอาไปล้างคอมนะฮะก็เคยมีข่าวว่าไอ้พวกล้างคอมเนี่ยมันดูดข้อมูลแล้วก็แฮ็กข้อมูลอะไรบางอย่างในคอมพิวเตอร์ของคนที่ไปล้างเนี่ยอยู่เป็นประจำบ่อยมากมีข่าวอย่างเงี้ยออกมาเยอะมากพี่เต้
อ๋อ
ครับทีเนี้ยวิธีการในการที่จะให้เขาว่าหลุดพ้นต่อคดีพวกนี้เขาจะทิ้งเวลาไว้ปล่อยเวลาไว้ก่อนแล้วค่อยแฮ็กเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็
ครับ อ่าฮะ
อาจจะต้องเก็บมาคิดนิดนึงว่าไอ้คนที่เอาไปร้านไปซ่อมเนี่ยเขาอาจจะแฮกก็ได้อันนี้อาจจะต้องอาจจะต้องเก็บเก็บมาคิดหน่อยเป็นไปได้ครับเป็นไปได้ว่าร้านนั้นอาจจะอาจจะแฮกก็ได้เอ
คนที่ใช้คอมอยู่หลักๆเลยก็จะมีพี่แล้วก็แฟนพี่แฟนพี่นั้นบางทีเขาสอนออนไลน์บางทีเขาอ่าบางทีเขาไม่ได้สอนกับโน้ตบุ๊กเขาจะสอนกับคอมบางทีอ่าใช่ครับประมาณนั้น
ครับ ครับครับ แสดงว่าตอนนี้เรามีสองอย่างหนึ่งก็คือตามว่าพี่ถูกแฮ็กได้ยังไงคนร้ายคือใครสองเราลองมากู้กันดูครับเดี๋ยวผมจะลองดึงแล้วก็ลองกู้ตัว
ใช่
Facebook ให้เบื้องต้นพี่เต้ลองกู้บ้างหรือยังครับลองกู้หรือยัง
อ่าเคยลองแล้วครับเคยลองแล้วแล้วก็เคยให้น้องเขาอ่ากู้ให้ด้วยแล้วเหมือนกันแต่ทีเนี้ยมันเงียบอ่ะน้องเขาบอกว่าเอออะไรอ่ะว่าทิ้งไว้ประมาณเดือนหนึ่งทาง Facebook จะติดต่อกลับมาอะไรเงี้ยแล้วทีเนี้ยไอ้เรื่องตังค์พี่ก็โอนไปให้เรียบเรียบร้อยแล้วแต่ทีเนี้ยมันมันไม่ได้ดั่งใจอ่ะแล้วทีเนี้ยพี่ที่พี่ร้อนอยู่เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าอีเมลตัวเนี้ยอีเมลนะไม่ใช่อีเมล Gmail เลยมันพ่วงทุกอย่าง
ครับครับ อ๋อ
เหมือนบัญชีธนาคารแล้วก็บัญชีเกี่ยวกับราชการของพี่คือมันพ่วงตรงนั้นหมดไง
ตายห่าละ
พี่ถึงเดือดร้อนตอนนี้ก็คืออยากจะให้ดึงกลับมาไอ้เรื่องเกมไอ้ตัวเกมหรือว่าไอ้แคนเนี่ยพี่พี่ตรงนั้นคือมันมันไม่นั้นหรอกแต่ว่า
ก็ยังไม่เท่าไหร่อ่ะยังไม่เท่าไหร่ยังไม่เท่าไหร่
ใช่ใช่เอาเรื่องงานก่อนตอนนี้เพราะมันมีงานราชการพี่อยู่ในนั้นด้วยในระบบ Gmail ตัวนั้นเพราะทุกอย่างพี่จะเข้าเข้า
เอาแต่ว่าแต่แต่ว่าเมลเมลพี่เมลพี่ยังไม่ถูกแฮ็กเนี่ยครับเมลยังใช้ได้อยู่นี่ครับแต่ว่า Facebook อะถูกแฮ็ก
นั่นเลยเออใช่ใช่ฮะ
ตัวอีเมลพี่อะยังอยู่อีเมลพี่ยังสามารถเข้าไปดูข้อความในอีเมลได้ปกติถูกต้องไหมฮะ
ใช่ ใช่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 
อย่างนั้นผมขอ ไอ ดี password ของอีเมลหน่อยครับพี่เต้
password อีเมลเหรอเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ ดี password เลยครับเดี๋ยวผมลองกู้ให้ครับตอนช่วงที่คนร้ายมันเปลี่ยนแปลงข้อมูลต่างๆนะฮะ Facebook มันจะมีการแจ้งเตือนไปยังตัวอีเมลว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างหนึ่ง
อือฮึ
สอง สาม สี่ หนึ่งในทั้งหมดของข้อความที่ส่งมาใน Gmail เราอะฮะในการเปลี่ยนแปลงข้อมูลของ
ครับ
Facebook อะครับมันจะมีข้อความหนึ่งที่ส่งมาว่า Gmail ของคุณอีเมลหลักของคุณถูกเปลี่ยนแปลงคุณยินยอม
อ่าใช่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 
คุณยินยอมที่จะให้อีเมลนี้เข้ามาแทนที่หรือไม่
ใช่
มันจะมีระบบในการกู้ข้อมูลคืนอยู่
อืม
ถ้าเกิดเรากดดึง เราก็จะสามารถที่จะดึงตัว Facebook ตัวนี้กลับคืนมาได้ ทีนี้ประเด็นต่อมา ถ้าเกิดว่าพี่ดึงกลับคืนมาสมมุตินะ
อ๋อ
เล่าให้ฟังเป็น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 ข้อมูลเฉยๆครับ
ครับ
สมมุติถ้าเกิดพี่ดึงกลับคืนมาได้ เดี๋ยวผมจะลองดึงให้ดู
ครับ แต่ทีเนี้ยตอนนั้นน่ะคือพี่ให้เบอร์โทรไปแล้วปุ๊บเนี่ยแล้วมันส่งลิงก์นั้นมาให้เลยพอส่งลิงก์มาเสร็จปุ๊บแล้วพอพี่กดเข้าลิงก์อ่าพี่เขาพี่เข้าใจว่าเออเป็นเป็นลิงก์ตัวตัวละครตัวนั้นนั่นแหละพอพี่กดเข้าไปปุ๊บก็เรียบร้อยเลยนั่นแหละมันไอสองชั้นมันก็เลยเข้าได้
อ่า เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมสร้างกลุ่มใหม่แล้วเดี๋ยวเราโทรคุยกันในกลุ่ม Facebook นะครับอ่าพี่เต้
ได้ได้ได้ครับ
ฮัลโหลอาร์ตได้ยินไหมฮัลโหล
ได้ยินครับได้ยิน
ครับอาร์ตพี่กันรบกวนนิดนึงพอดีมีนายตำรวจท่านหนึ่งเล่นเกม Free Fire อายุสี่สิบกว่าละถูกแฮ็ก Facebook แล้วเป็น ไอ ดี หลักของหัวหน้าแคนด้วยน้องอาร์ต
ครับผม
เออทีเนี้ยพี่แกว่าจะรบกวนอาร์ตช่วยเช็คตัวอีเมลของเขาให้หน่อยอีเมลเนี่ยยังอยู่นะถูกแฮ็กเฉพาะ Facebook
อ่าแล้วข้อความเมลอยู่ไหมครับ
ยังอยู่ยังอยู่
ครับครับแต่ผมคิดว่าเขาเขาต้องกดอะไรผิดแน่เลยหรือว่าเขาไปขายรหัส
ครับ ไม่ไม่ไม่รหัสเนี่ยไม่เคยซื้อขายมาก่อนเล่นมาตั้งแต่ซีซั่นสามเล่นมานานละแล้วก็ไม่เคยให้ใครยืมทั้งเสร็จทั้งสิ้นล็อกอินสองอย่างคือโทรศัพท์มือถือกับคอมพิวเตอร์เพิ่งถูกแฮ็กเมื่อวันที่สิบสี่ที่ผ่านมาสันนิษฐานว่ามีคนแปลกหน้าคนหนึ่งทักข้อความเข้ามาใน Facebook ส่วนตัวให้กดลิงก์หลังจากนั้นเนี่ยก็ขอเบอร์โทรศัพท์ไปหลังจากที่ให้ข้อมูลเข้าไปเมื่อไม่กี่นาทีต่อมาก็ถูกแฮ็กเลยสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นคนนี้นะสันนิษฐานเฉยๆนะแล้วก็อาจจะถูกแฮ็กด้วยอื่นๆใดๆก็ไม่แน่ใจอ่าพี่พี่เต้ครับพี่เต้
ครับ
ครับครับ
พี่เต้ฟังอยู่ไหมฮะ
ฟังอยู่ครับฟังอยู่
ฟังฟังอยู่ใช่ไหมครับได้ได้ยินเสียงของแอดมินอาร์ตไหมครับ
อ๋อได้ยินครับได้ยินได้ยิน
ได้ยินใช่ไหมครับแอดมินอาร์ตได้ยินเสียงของพี่เต้ไหมครับ
ได้ยินครับได้ยิน
อ๋ออย่างนั้นเยี่ยมเลยครับจะได้คุยกันตรงนี้ได้เลยทีนี้เนี่ยเป็นประมาณแบบนี้ก็เลยยังสงสัยอยู่ว่าเฮ้ยนั่นแปลว่าพี่เต้ครับคนที่สามารถแฮกพี่เต้ได้โดยที่ไม่รู้รหัสสองชั้นเนี่ยจะต้องเป็นคนที่เข้าในเครื่องพี่เท่านั้นนะครับถึงแฮกได้เพราะว่าคนที่เข้าได้เนี่ยคือคนที่ต้องมีรหัสสองชั้นในโทรศัพท์พี่เท่านั้นและถ้าเกิดไม่มีรหัสคนที่เข้าได้คือคนที่ล็อกอินไว้แล้วโอ้อย่างนี้ตามยากมากเลยไม่รู้ใครเป็นใครอะไรยังไงเลยวะตามไม่ได้วิธีเดียวต้องลองต้องลองกู้ดูก่อนเดี๋ยวจะให้แอดมินอาร์ตเนี่ยคืออ่าแนะนำนิดนึงครับแนะนำพี่เต้นิดนึงครับอันนี้แอดมินอาร์ตครับเขาเป็นอ่าคนที่รับซื้อขาย
ครับครับ
ไอ ดี เกม Free Fire แล้วก็กู้ดึงปลดล็อกรหัสเกี่ยวกับตัว Facebook เนี้ยชำนาญมากๆอ่าไว้ใจได้เดี๋ยวผมขออีเมลที่มัน
ครับ
Facebook อะฮะที่ถูกแฮ็กอะฮะส่งข้อความเข้าไปยังอีเมลตอนนั้นหน่อยแล้วก็ขอทั้ง ไอ ดี Password เลยเดี๋ยวผมจะส่งให้แอดมินอาร์ตเนี่ยลองกู้ให้ส่งให้แค่ทางข้อความ Facebook ได้เลยครับ ไอ ดี Password
เพิ่งโดนแบบสดๆเลยใช่ไหมครับโดนใหม่ๆอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเช็คให้ครับผม
ไม่ไม่ไม่โดนวันที่สิบสี่ใช่อาทิตย์หนึ่งเนี่ย
ฮัลโหลอันนี้พี่ส่งให้แล้วครับ
ส่งมาเลย
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับพี่เต้รอให้แอดมินอาร์ตลองดูจัดการดูครับ
อ่า
ตัวนี้คือรหัสตอนแรก Facebook นี้ติดสองชั้นครับนี่อ่าเดี๋ยวผมแคปให้ดูนะมีคนพยายามเข้าแล้วตอนแรกน่าจะติดสองชั้นทีนี้มีคนกดอนุมัติหรือว่าส่งสองชั้นให้เขา
มีคนอนุมัติหรือส่งสองชั้นให้เขาวันที่สิบ
ใช่ครับ
อืม
วันที่สิบสี่เวลาบ่ายโมงห้าสิบนาทีประมาณบ่ายสองโมง
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ใช่
อ่าฮะมีการขอสองชั้นมาจากการล็อกอินเข้า Facebook ตัวนี้แล้วก็มีคนส่งสองชั้นให้ครับ
ครับหรือหรือว่ากดคำว่าใช่เหมือนกับที่เข้าในโคม
น่าจะเป็น น่าจะเป็นพี่นี่แหละแต่ทีเนี้ยมันไม่บอกว่าเป็นสองชั้นนะ
อ๋อเป็นการกดใช่เป็นการกดใช่เพื่ออนุมัติการล็อกอินจาก
อ๋ออ่ะผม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 พอเดาออกแล้วครับคือมันมันมันไม่ใช่การโดนแฮ็กพี่แก๊ปพอนึกภาพออกไหมมันเป็นเหมือนกับว่าเอาตรงๆนะครับคือผมคิดว่าอ่าพี่ตำรวจคงพลาดที่จะส่งรหัสคือมันมันไม่มันไม่ใช่การโดนแฮ็กพลาดที่ส่งส่งสองชั้นให้มันอ่ะอย่างที่เขาบอกอ่ะเขาบอกว่าเขาไปพลาดส่งเพราะว่าถ้าเป็นการโดนแฮ็กคือจะไม่มีใครรู้ข้อมูลเลย
ระยะอื่น ครับ
อือฮึ
ตัวนี้คือพี่ตำรวจพลาดส่งข้อมูลให้ใช่ไหมครับไปส่งสองชั้นหรือว่ากดคำว่าใช่ให้มันใช่ไหมครับ
น่าจะประมาณนั้น
แล้วคนร้าย
ตัวนี้คือ
เวลาคนร้ายล็อกอินก็ต้องใช้
คนคน
ไอ ดี Password ไหมอ่ะไม่ต้องใช้เลยเหรอ
คนคนร้ายมันมามันมันได้ขอเบอร์หรือว่าอะไรไหมครับ
ขอเบอร์
มันขอเบอร์ครับ
ขอเบอร์
ขอเบอร์ไป
อ่านั่นอ่าใช่ครับใช่คือมันจะขอเบอร์บางที่อ่าหลายๆเคสที่ที่ ทักมาหาผม
อ่าฮะ
มันจะขอเบอร์แล้วเขาบอกว่าอ่ะทำไมเฟซโดน Hack พอขอเบอร์ปุ๊บมันจะกดกู้รหัสทีนี้คนมันจะกดกู้รหัสมันบางครั้งมันจะให้วิดีโอคอลหรือว่าแชร์หน้าจอในขณะที่แชร์หน้าจอคือมันจะมี เอส เอ็ม เอส เข้าแล้วมันจะเห็นด้วยเหมือนกับ stream นี่แหละถ้า stream แล้วไม่ได้เปิดโหมดมันก็จะเห็นถ้าเป็นในมือถือถ้าให้เบอร์เบอร์เบอร์ที่เชื่อมกับเบอร์ที่ให้นี่เป็นเบอร์ที่เชื่อมเฟซด้วยกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
น่ะ
ตอนนี้ยังงงว่าให้เบอร์แล้วมันแฮ็กได้ยังไงอ่ะพี่อาร์ตอธิบายนิดนึงหน่อย
ให้เบอร์แล้วมันไปกดลืมรหัสครับ
อ๋อเราเอาเบอร์เนี้ยไปขอรหัสใน Facebook ได้เลย
ใช่ครับไปส่งเหมือนกับว่ากดกู้รหัสนะพี่แก๊ป
อ่าฮะทีเนี้ยทีเนี้ยคือเราตั้งสมมติฐานว่าพี่เต้ส่งพาสอ่าส่งเบอร์โทรศัพท์ให้คนร้ายแล้วคนร้ายเอาไป
ต่อ
ใช่
ขอกู้ Facebook พี่เต้จากเบอร์โทรศัพท์ที่พี่เต้ให้ไปหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ต้องการ
อ่าฮะ
โอ ที พี สองชั้นเพื่อยืนยันในการเข้ารหัส Facebook เหมือนเดิมใช่ไหมพี่อาร์ต
ใช่ครับ
แล้วเราให้จากอะไรอ่ะกดใช่เอาเหรอกดใช่เอาหรือว่าส่งสองชั้น
ใช่ อันนี้พี่ไม่แน่ใจ
มันเป็นการกดใช่ได้ไหมอาร์ต
เป็นเบอร์
เป็นการกดใช่ได้ครับเหมือนกับว่าพี่แก๊สจะเข้าแต่ว่าผมไม่ได้ให้สองชั้นแบบนี้ผมต้องกดอนุมัติพี่แก๊สถึงจะเข้าได้
อ๋อ
ส่งเลขสองชั้นมันมีอยู่สองอย่าง
หลงกดแน่เลย หลงกดแน่เลยพออาจจะขึ้นมาแล้วหลงกดอนุมัติไปก่อนไม่รู้ว่ามันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่มันจะมีอะไรขึ้นมาหน้าจออะไรสักอย่างนี่แหละรู้สึกว่า
นั่นแหละนั่นแหละครับผมใช่ใช่ใช่
อาจจะไปกดใช่เข้าไปหรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อ๋อโอ้โหแล้วพอมันได้ไปเสร็จปุ๊บมันก็ปิดแจ้งเตือน
ใช่ครับมันปิดแจ้งเตือน
ใช่
เออมันปิดแจ้งเตือนในตัวอีเมลมันเลยไม่ส่งข้อความจาก Facebook ที่จะกู้คืนอีเมลมาถูกต้องไหมอะพี่อาร์ต
ใช่ครับ
นั่นแปลว่าเคสนี้เนี่ยพี่ไม่สามารถดึง Facebook ตัวเองคืนจากตัวอีเมลได้วิธีการในการกู้คืนมีอีกไหมครับ
เดี๋ยวผมดูมันเหมือนมันส่งมาใน Gmail อยู่ขอขอบคุณที่ติดต่อ
อันนี้ล่าสุดอ่ะพี่เพิ่งทำเรื่องไปแล้วก็ส่งเอกสารข้อมูลไปทาง Facebook เขา
อ่าใช่ใช่ครับมันมาส่งเรื่องมาอยู่มาส่งเรื่องมาอยู่มีโอกาสได้อยู่นะครับผมอ่านดูอยู่
ใช่ใช่
ใช่ไหมครับ
แล้วแล้วตอบ
หนึ่งคือมันมันจะมีอ่าให้เราปิดเฟซเลยก็ได้
ประมาณนั้น
อ๋ออย่างน้อยถ้าเกิดไม่ได้คืนก็ปิดแม่งแต่ลองลองดึงคืนก่อนลองดึงคืนก่อน
อ่า ชื่อเฟซคนจังไรยังไงก็ดีใช่ไหมครับ
น่าจะเปลี่ยนไปแล้วฮะก่อนหน้านี้เป็นฟรีแมน
อ่าใช่
ใช่ใช่เมื่อก่อนเป็นเมื่อก่อนเป็นเต้ฟรีแมน
อ่า มีโอกาสได้พี่มีโอกาสได้เดี๋ยว
คนที่มันทักพี่มาคือตัวนี้
นายพาราสัตว์นี่คือคนร้ายใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่เฟซคนร้ายที่ว่า Messenger ที่ว่าเข้ามาคุยกับพี่ทีแรกเลยอะเพราะหน้าโปรไฟล์มันเป็นตัวนี้
นายพรานล่าสัตว์รูปนาฬิกาเจอละนี่คือเฟซคนร้ายโอ้โหบาคาร่าเต็มเลยพี่เราต้องพยายามกู้ข้อมูลดีกว่าครับเพราะว่าตอนนี้จะไปตามจับหาคนร้ายดูจะยากตอนนี้เราลองกู้
ครับ
Facebook ก่อนครับแล้วก็ดูเบื้องต้นแล้วเนี่ยเรื่องของการตามคนร้ายผมว่ายากแล้วก็มีโอกาสที่จะจะตามแทบไม่ได้เลยครับเราลืมไปก่อนเรื่องนี้เราเราตัดไปก่อนตอนนี้หลักๆเลย
ยากยาก
ได้
ประเด็นคือเราต้องพยายามดึง Facebook อ่ะคืนกลับมาก่อนครับ
ได้ครับ
ครับแล้วค่อยมาว่ากัน step ต่อไปว่าจะเอายังไงหลังจากที่เรากู้คืนได้แล้วโอเคอ่ะโอเคอย่างนั้นอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยอาจจะไม่ได้เร็วขนาดนั้นยังไงเดี๋ยวอาจจะให้ต้องให้พี่อาร์ตใช้เวลาในการลองไปกู้ดึงดูก่อนเนาะยังไงเรื่องนี้ฝากแอดมินอาร์ตด้วยทักไปหาแอดมินอาร์ตเช็คดีๆนะครับน้องๆเพราะว่าตัวปลอมเยอะมากประมาณสี่สิบ
ครับ
ประมาณ สี่สิบ ตัวปลอมนะครับ ตัวจริงจะต้องมีผู้ติดตามอยู่ สามหมื่นสี่พัน ซึ่งผู้ติดตามเนี่ยต้องกดได้นะครับ อย่างนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันต่อเรื่องนี้เนาะอาจจะต้องมาดูลุ้นกันต่อไปว่าเราสามารถที่จะกู้ Facebook ของพี่เต้กลับคืนมาได้หรือไม่นะครับทุกคน สวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ครับเป็นยังไงบ้างครับผม
ครับผมอ่าตอนนี้มีข่าวดีจะมาบอกนะครับของพี่เต้นะครับ
พี่เต้ที่เป็นตำรวจใช่ไหม
ได้ ใช่ครับผม
เฮ้ยเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งพูดอะไรต่อ เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันกับผู้เสียหายอ่าพี่อาร์ตครับพี่อาร์ตเก็บไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเราดึงทุกคนเข้ากลุ่มใน
ครับผม
Discord แล้วเดี๋ยวไปบอกกับพี่เต้ที่เป็นตำรวจพร้อมๆกันว่าเรื่องอะไร ข่าวดีแบบนี้เนี่ยอยากให้แบบว่าดีใจเกอร์นะครับพี่อาร์ตโอเคครับผมพี่อาร์ตเดี๋ยวเจอใน Discord นะครับ
ครับผม
เฮ้ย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 ข่าวดีอะไรวันนี้ตื่นเต้น เอาล่ะครับทุกคนครับผมสวัสดีครับพี่เต้สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัส
พี่เต้สวัสดีครับผมวันนี้แอดมินอาร์ตครับผมมีข่าวดีมาบอกนะครับต้องบอกว่ากระบวนการมันยากแล้วก็ซับซ้อนมากๆเรามีการส่งข้อมูลกันแบบนี้หลายอาทิตย์กว่าจะมาถึงวันนี้ได้นะครับผมซึ่งวันนี้เมื่อสักครู่นี้แอดมินอาร์ตโทรหาผมแล้วมีข่าวดีจะบอกกับพี่เต้ด้วยตัวเองครับผมแอดมินอาร์ตเชิญเลยฮะ
ใช่ใช่
สวัสดีครับสวัสดีพี่แก๊ปแล้วก็สวัสดีพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เต้ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
น้องอาร์ต สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตอนนี้ Facebook พี่เต้กู้ได้แล้วนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นเฟซหลักด้วยทำให้กู้ง่ายขึ้นนะครับ
อ่าฮะ
ผมส่งเรื่องไปประมาณหนึ่งอาทิตย์
หลายรอบเหมือนกันนะเห็นต้องหาข้อมูลพี่เต้ต้องส่งข้อมูลหลายๆอย่างมากให้กับแอดมินอาร์ตมีหลายครั้งที่เราพยายามแล้วมันก็ดูเหมือนจะได้ดูเหมือนจะไม่ได้อยู่หลายรอบเหมือนกันแต่สุดท้ายวันนี้นะครับผมก็ยินดีกับพี่เต้ด้วยนะครับผมได้ ไอ ดีคืนมาเรียบร้อยแล้วนะฮะโอ้โหดีใจมากๆดีใจมากๆครับดีใจมากๆครับผมต้องบอกว่านี่เป็นอีกหนึ่งในไม่กี่เคสนะฮะที่เราสามารถช่วยได้ซึ่งอย่างที่บอกนะครับทุกคนทุกๆคนสามารถที่จะโดนโกงโดนแฮ็กแล้วก็มันมีอันตรายอยู่รอบตัวเราเต็มไปหมดเลยสิ่งสำคัญคือเราจะต้องป้องกันตัวเองแล้วก็รู้เท่าทันวิธีการกลโกงต่างๆเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเองต้องตกเป็นเหยื่อนะครับน้องๆเมื่อกี้แอดมินอาร์ตเพิ่งแจ้งมาเลยว่าการดึงอ่ะเอาคืนหลังจากที่เราถูกแฮ็กใน
ก็ขอบคุณขอบคุณน้องอาร์ตมากเลยนะครับ
Facebook ฮะเป็นเรื่องที่ง่ายมากขึ้นถ้า Facebook ของเราเป็น Facebook เราจริงๆหมายความว่าเป็นรูปภาพเรามีการเคลื่อนไหวมีการโพสต์ Facebook อยู่เป็นประจำชื่อนามสกุลใน Facebook ตรงกับบัตรประชาชนในการที่จะขอยื่นกู้ Facebook เพื่อดึง Facebook กลับคืนมานะครับก็สามารถทำได้อย่างง่ายดายเลยอ่ะโอเคครับผมก็ฝากเตือนภัยกันประมาณนี้นะครับทุกคนนะสำหรับคลิปนี้โอ้โหดีใจแทนพี่เต้มากๆฝากนิดนึงครับตรงนี้ให้กับน้องๆทุกคนครับผม
ก็ก่อนอื่นนะครับขอบคุณแอดมินอาร์ตนะครับกับน้องแก๊ปนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดติดติด
ครับผมยินดีมากเลยครับยินดีมากครับ
ยินดีครับ
ติดตาม
ครับ
ไอ ดี หลักที่กลับมาได้นะครับ Facebook ที่ได้นะครับฝากเตือนน้องๆนะครับสำหรับคนที่เห็นลิงก์แปลกๆนะครับพยายามอย่ากดเข้าเลยนะครับ
ฮะ ครับ เออ <laughs>
กรณีนี้คือผมเจอลิงก์เลยเจอลิงก์แบบไม่รู้จักอ่ะเออแค่เรากดเข้าไปดูแป๊บเดียวเองอ่ะเออพยายามเลยครับลิงก์แปลกๆหรือว่า
เออเออเออ ครับ อืมอืมเตือนภัยกันเตือนภัยกัน
เออข้อความแปลกๆมานะครับอ่าถ้าเราไม่แน่ใจเราอย่ากดเข้าไปดูเด็ดขาด
อืม
นะครับตรงนั้นอันตรายมากเลยนะครับแล้วการติดตามเนี่ยโอ้โหบางทีทรมาน
ยากยากยากไม่ได้แปลว่าจะได้ทุกคนนะครับขนาดตำรวจเองยังโดนเลยอะฮะแล้วคนทั่วๆไปอะครับ
นะ สุดยอดมากๆนะ <laughs> ขนาดผมยังไม่รอดเลย
ใช่คนทั่วๆไปจะเหลืออะไรเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะโลกออนไลน์ทุกวัน่นี้น่ากลัวมากๆมันมีภัยอยู่รอบตัวเราไปหมดเลยนะฮะถ้าเรารู้เท่าทันเรารู้วิธีการกลโกงเราก็จะป้องกันได้คนที่ถูกโกงอาจจะไม่ใช่น้องๆที่ดูอยู่นะครับอ่ะก็ฝากเตือนภัยกัน
<laughs> นะ ใช ใช่ ใช่ครับ
ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนครับผมก็
อืม ใช่ใช่
ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ช่อง YouTube Facebook ไอ จี TikTok นะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอบคุณพี่เต้มากๆสำหรับการแบ่งปันเรื่องราวดีๆแล้วก็วิธีการในการป้องกันรวมถึงการเตือนภัยในครั้งนี้ด้วยขอบคุณมากๆสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
<laughs>
และนอกจากนั้นนะครับทุกคนนะท้ายคลิปนี้นะครับเราได้ข้อมูลเกี่ยวกับตัวคนร้ายบางส่วนมาด้วยเกี่ยวกับ ไอ พี address ในการล็อกอิน Facebook ที่เรากู้มาได้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะลองใช้ทุกวิถีทางรวมถึงวันนี้พี่เต้ซึ่งเป็นตำรวจนะครับก็จะดำเนินคดีกับคนร้ายรายนี้ให้ถึงที่สุดรวมไปถึงครับเราจะพยายามนะฮะตามตัวจับกุมจาก ไอ พี address ตัวนี้เพื่อค้นหาที่อยู่ประวัติในการใช้อินเทอร์เน็ตรวมถึงชื่อนามสกุลนะฮะของตัวคนร้ายไม่ว่าจะใช้เวลาในการจับกุมนานขนาดไหนเดือนหนึ่งปีหนึ่งหรือสิบปีเราจะเอาคนผิดมาลงโทษให้ได้ฝากทุกคนนะครับผมเป็นกำลังใจในการติดตามต่อกันด้วยนะครับผมอย่าพลาดแม้แต่วินาทีเดียววันนี้ผมพี่อาร์ตแล้วก็ตำรวจเต้หรือพี่เต้นะครับเราจะลากไอ้คนร้ายรายนี้มาลงโทษให้ได้เจอกันแน่
ชิคแนลโยสวัสดับบุ้มวิมปั๊บปั๊บปุ๊ดับปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บเอ้ยมาแล้วสำหรับเพจ GAZ X ทู น้องๆคนไหนที่อยากจะติดต่อพี่แก๊สทุกเรื่องที่อยากจะพูดคุย เจอกันได้ที่เพจ GAZ X ทู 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 แล้วเจอกันนะครับ